เอาแล้วเอาแล้ว
วันนี้เราจะไม่ตีกันเนาะ
มั้งอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอพงไอแพดไม่ให้หยิบอ่ะ
ไม่ถือได้ปะมึงก็ไปขึ้นรูปเอาอยู่ดีอ่ะ
แต่หนาวยังไม่เห็นงานพี่ไงเผื่อหนาวอยากจะถามอะไร
เอาแล้วยังไม่ทันเริ่มยังไม่ทันเริ่ม
ขอดูงานหน่อยได้ไหม เอาเปิดงานให้ดูก่อนเร็ว หมอ
ฉลามไงอ่ะกูวางไว้นี่เลยก็ทุกรอบไม่ได้สนงานคนอื่นเลยโฟกัสแค่ของตัวเอง เอาอยู่แค่ไหนคือยังไงก็บอกว่าไม่ได้โฟกัสคนอื่นเลยโฟกัสแค่กูเอง
เห็นก่อนวะเห็นก่อนเห็นก่อน
คำถามนี้ไม่เห็นถามกูเลย
เออ
ถามแล้ว
ถามหมอแล้วพี่ตอบว่าอะไร
กูไม่สนใจกูสนใจคนอื่นกูสนใจงาน่กู
ไม่ใช มึงไม่ได้ถาม
อืม
ถามหมอ
อืมเขาบอกว่ากูไม่สนใจกูก็สนใจแต่งานกู
สนใจกูด้วย รอบเนี้ย
ไอ้นี่ได้ไหม สนใจกูด้วย
แล้วถ้าเขาไม่สนใจขึ้นมา
อย่าสะกิดอย่าสะกิดอย่าสะกิดไป
เดี๋ยวไม่กินไป
เดี๋ยวมันก็สนใจเอง
สวัสดีครับผมปอน Voidy ครับ อ๋อไม่อะ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม ก็จริงๆมันชิ้นเล็กมันก็ได้ detail น้อยก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็รอ เอ ห้า อยู่ ไม่ชอบ มันได้ detail น้อยอะช่วงนี้เราอยากใส่ detail เยอะๆ เออไซส์มันเล็ก นอร์ดิกเอ้ยทิก นอร์ทิกนอร์ทิกไม่ไม่มีอะหมายถึงก็ไม่ได้สนใจคนอื่นตั้งแต่ก็ทุกรอบไม่ได้สนงานคนอื่นเลยโฟกัสแค่ของตัวเอง ก็เหมือน ก็เหมือนรอบที่แล้ว ถ้าฟอร์มก็ก็มาตรฐานสูงอยู่นะนอตอะ ก็ไม่ได้โฟกัสอะโฟกัสแค่ของตัวเองอะ
เรามาแข่งนะรู้ยัง
ก็กูไม่แข่งอะก็กูจะทำที่กูโฟกัสไงก็มันก็ไม่มีรอบที่แล้วกูก็พูดอย่างนี้เหมือนกันก็ไม่มีแพ้ชนะไม่มีผล เห็นไปนิดหน่อย ขอนึกกันนะอ๋อเห็นเห็นแล้ว ก็ อืมก็มาตรฐานของนอตอยู่นะ ไอ้พวกจังหวะบิดอะไรเงี้ยเออก็ก็ก็มาตรฐานเขา อืมรอบนี้เหรอรอบนี้มันเวลาน้อยเอาจริงชิ้นเนี้ยวาดวันเดียวแล้วก็เสร็จในวันเลยหมายถึงว่าถ้าเวลาน้อยเราก็จะวาดอะไรที่เรารู้สึกว่าเราทำได้ดี ก็ก็น่าจะเป็นฉลามแล้วก็ มันเหมือนเราไปเห็นงานชิ้นเก่าเรามั้งที่เราก็อยาก renovate ใหม่แล้วแหละ เอามารีเมคใหม่อีกทีก็เป็นฉลามแต่ชิ้นนั้นเป็นหัวค้อนกับ กับทุ่นระเบิดในน้ำที่เป็นหนามๆอ่ะ เออชิ้นนี้เราก็เปลี่ยนให้มันดู surreal มากขึ้นใช้เป็นกะโหลกแทนที่มันพุ่งๆเหมือนทุ่นระเบิดแทน เออแต่แล้วก็ฉลามก็เปลี่ยนเป็นฉลามขาวแทน ใช่เวลาน้อยก็เลยเลือกที่รู้สึกว่า ด้วยไซส์ด้วยแล้วก็เรารู้สึกว่าถ้าไซส์เนี้ย ประมาณเนี้ยสวยละ อักขระอะไรมึงมันเป็นกราฟิกไอ้เฮียนี่มันงานไทยเหรอ ไม่มี
แล้วใส่มาทำไม
เอ้าไอ้เฮียมันเท่ไง เออช่วงนี้วาดไม่มีตาเลยว่ะ
อืม
หมายถึงทุกอย่างเลย มังกรก็ไม่ค่อยมีตาไม่มี เออช่วงนี้ช่วงนี้เหมือนอินแบบนี้มั้งอืมไม่รู้อ่ะ ก็ก็รู้สึกว่ามันเท่ดีอ่ะ ไม่ต้องมีเฮียป่ามันก็ป่ามันจะบิดแล้วมันมีความหมายอะไรอ่ะ
คืออยากขายไหมงานอะ
ก็มึงเห็นมันบิดไหมล่ะเอามึงว่ามันมีความหมายมันมีความหมายอะไรอ่ะ
มันอาจจะดูแปลกจากเดิมเพราะมันเป็นปลาที่มาจากไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืมไม่
เออมีไหม
อ๋อก็ก็ก็มันมันด้วยความที่มันเป็นป่ามั้งมันยากไง มันเหมือนมันเหมือนกระบอกอ่ะมึงจะบิดกระบอกยังไงให้มันสวยปะ อืมมันก็แค่นั้นนะ เหมือนเหมือนเหมือนแค่อยากเพิ่มความพิเศษ เออ โซ่ก็ล่ามทุ่นอยู่ไง แต่โดนฉลามพุ่งไปแดกขาดไปแล้ว ได้หมดนะ กูไม่เลือกแล้ววันนี้ อืมน่าจะสักสองสามชั่วโมงเหมือนเดิมแหละ เอาอยู่แค่ไหนคือยังไงก็บอกว่าไม่ได้โฟกัสคนอื่นเลยโฟกัสแค่กูเอง ก็ต้องไปวัดกันตอนนั้นนะหมายถึงว่าเขาชอบชิ้นไหนมากกว่ากันแม่งก็เหมือนรอบที่แล้วอีกแล้ว
อืม
อืม ก็ ก็ก็ไม่มี ก็ มาร่วมประมูลกันนะครับได้ทุกชิ้นเลยชอบชิ้นไหนก็ไปใส่ราคากัน ถ้าถ้าถ้าคุณเป็นคนเท่แล้วอยากได้งานเท่ๆก็มาประมูลนะครับ ส่วนงานผมก็ ก็ ก็ก็ก็ถ้าชอบก็มาประมูลกันได้ บาย มึงอะตัวเสียม
ไม่ถามแล้ว ใบ
บาย
สวัสดีครับอ่านอต Nortix ครับ ไม่ชอบนะ ไม่ชอบไซส์เล็กนะ อืม ชอบไซส์ไซส์ใหญ่ใหญ่มากกว่า มันยากด้วยขนาดไงไซส์เล็กแล้ว ถ้ามัน <coughs> เหมือนองค์ประกอบมันพลาดไปพลาดมาเยอะอย่างเงี้ย มันก็ต้อง อ่า เม้มหลายจุดเหมือนกันนะอืม ทั้งน้ำหนักทั้ง detail อืม เจอ Voidy อะ Voidy อ๋อ Voidy เห็นก่อนวะเห็นก่อนเห็นก่อน
คำถามนี้ไม่เห็นถามกูเลย
เออ
ถามแล้ว
ถามหมอแล้วพี่ตอบว่าอะไร
กูไม่สนใจกูสนใจคนอื่นกูสนใจงานกู
ไม่ใช่ มันไม่ได้ถาม
อืม
ถามหมอ
อืมเขาบอกว่ากูไม่สนใจกูก็สนใจแต่งานกู
ไม่ไม่มีอะหมายถึงก็ไม่ได้สนใจคนอื่นตั้งแต่ก็ทุกรอบไม่ได้สนงานคนอื่นเลยโฟกัสแค่ของตัวเอง
เอออันเนี้ยถาม
อืม ก็ ไม่มีผลนะผมสนใจแต่ตัวเอง ก็ไม่นะผมก็ เอาแต่ตัวเองอะ
กูจะได้งานไหมเนี่ยรอบเนี้ย
ก็ดูตัดทอนกับไซส์อะดี ดีแล้วนะแบบดูดูพอดีอะของวอยวอยดูเอ้ย Voidy เออดูพอดีแล้วเป็นเด็กเด็กผู้หญิงอะปุกลุกหน่อยปุกลุกแบบว่าปลาหมึกปลาหมึกปุกลุก กลมๆแล้วก็แตกแบบปลาหมึกอะอืม พวก detail ก็เนี่ยผมนั่งนั่งยานพี่นิวไปอเมริกา ไปดูอนาโตมีอ่ะการผ่าอะไรเงี้ย
ผมก็เลยเอายานมาจอดแม่งเลย
แล้วก็ปรสิตดิ
อ่ะพอแล้วสิ
เออปรสิตปลาหมึกอ่ะก็เหมือนเด็กแตกออกมา กลายร่างมามันก็มี detail ปลาหมึกแล้วก็ โฟหนวดปลาหมึกอ่ะการเหวี่ยงหนวดปลาหมึกเลยแล้วก็ พวก detail ที่มันแง่งพวกอาวุธอะที่มันแยกชิ้นเป็นรอยผ่ามีโพรงกระดูกอะไรข้างในอย่างเงี้ยอืม ปลาหมึกเหรอมันก็ใช้ โฟการบิดอยู่แล้วของปลาหมึกอะมันดู ดูโอเคที่สุดอะมีงูผมปลาหมึกเงี้ยที่เลือกมาใช้ก็ โฟพวกเนี้ยแหละอืมเป็นพันธุ์ปรสิตอะของเด็กอะปลาหลามปลาหลามมันตาบอดอะมองไม่เห็นน่าจะใช้แบบดมดมอะไรเงี้ยดมดมหาเหยื่อ สายพันธุ์สัตว์ทะเล
อ่า
เจอกับสัตว์ทะเลไงใช่เอาสัตว์น้ำทะเลลึกมาสู้ใช่
อืม
ตำแหน่งเหรอ แขนก็ได้นะแขนน่อง แขนขายิงก็ได้หมดนะมันเป็นแนวยาวอ่ะเออ ถ้าวางทรงแนวยาวก็ ก็เหมือนเดิมนะเหมือนเดิมนะก็ทำเรื่อยๆนะเออทำให้มันดีอ่ะ อืม ก็ไม่ได้กำหนดเวลาเท่าไหร่ ผม ไม่สนใจผมสนใจตัวเองเหมือนเดิม เออ ก็ สนใจกูด้วย รอบเนี้ย
แล้วถ้าเขาไม่สนใจขึ้นมา
เดี๋ยวสะกิดเดี๋ยวสะกิดเดี๋ยวสะกิดไป เดี๋ยวมันก็สนใจเอง ฝากประมูลทุกชิ้นเลยนะครับยกเว้นบอยที่ <laughs> หยอกหยอกฝากฝากทุกคนด้วยนะครับฝากประมูลด้วยก็มาร่วมกิจกรรมกันครับ